มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวกับโคกเนาะ ก๋วยเตี๋ยวแบบตามใจโคกสีนะคะ <laughs> ใครๆนะคะ จะใช้วุ้นเส้นเนาะวันนี้เนาะ จ้าแล้วก็เห็ดหอมนะคะ คือก็อยากทานเห็ดด้วย อยากทานก๋วยเตี๋ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่า เอาแบบให้รวมกันไปเลย <laughs> ทีเดียวนะคะ ติ้งลงไปนะคะ นี่แล้ว แล้วก็มีเนื้อตุ๋นค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ ไป มาเลยมาเลยนะคะ ตุ๋นกันเลยนะคะ ใส่เยอะๆเลย แซ่บๆเลยค่ะ นะคะ ใส่ผักด้วย นี่ ไงเล่า ลองทำดูนะคะ ใส่เห็ดด้วยก็อร่อยนะคะ จุ๊บ ดูสิหน้าตาจะเป็นอย่างไรเยี่ยงไรนะจ๊ะ นะคะ น้ำตุ๋นค่ะ ตุ๋นแล้ว ใช้เวลา 30 นาทีเป็นเพราะว่าเป็นหม้ออบลมนะคะ ก็ใช้แบบ รวดเร็วเรียบง่ายตามใจโคกสี เพราะว่าน้ำตุ๋นเสร็จแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นได้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากทาน ก็เอาออกมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็ จะได้ก๋วยเตี๋ยวนะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวก็ น้ำซุปเนื้อธรรมดาเนี่ยค่ะนะคะ โอ้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปปรุงก่อนค่ะ นี่ค่ะปรุงเสร็จเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็มีผักนะคะ ผักก็หลังบ้านค่ะโหระพาแล้วก็มี ผัก สลัดแล้วก็มีพริกนะคะ แล้วก็ ผักแพรวนะจ๊ะ ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวของเราเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปทานกันเลยจ้ามาค่ะก๋วยเตี๋ยวแบบโคกๆนะคะโคกสีจ้าโอเคจ้าบ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ครับผม